Hello everyone, my name is ลลิดา บุญไทย in ประถมฟ้าสาราเอก at อนุบาลร้อยเอ็ด School Unit five บทที่ห้า Unit five บทที่ห้า Help our planet ช่วยดาวเคราะห์ของพวกเรา Help our planet ช่วยดาวเคราะห์ของพวกเรา What animal can you see? คุณสามารถเห็นสัตว์อะไร How many cars are there in the picture? มีรถยนต์จำนวนเท่าไหร่ในรูปภาพ Are are there Are there any taxi on the street? มีรถแท็กซี่บนถนนใช่ไหม What is the man in a white shirt doing? ผู้ชายเสื้อสีขาวกำลังทำอะไร Can you see a bus stop? คุณเห็นป้ายหยุดรถประจำทางใช่ไหม Newspaper หนังสือพิมพ์ Bottle ขวด Can กระป๋อง Glass แก้ว Paper กระดาษ Plastic bag ถุงพลาสติก Rubbish ขยะ Bin ถังขยะ Recycle แปรรูปนำมาใช้ใหม่ Reuse ใช้ซ้ำ We We read them พวกเราอ่านพวกมัน We write on this พวกเราเขียนบนสิ่งนี้ It in your notebook มันอยู่ในสมุดของคุณ We put rubbish in the them พวกเราใส่ขยะในพวกมัน They can be plastic or glass พวกมันเป็นพลาสติกหรือแก้ว We buy water and drink in them เราซื้อน้ำและเครื่องดื่มอื่น ๆ ในพวกมัน They are from the market พวกมันมาจากตลาด We put rubbish shopping in them พวกเราใส่ของที่ซื้อในพวกมัน They are metal พวกมันเป็นโลหะ They are food or drink พวกมันถูกใช้ใช้สำหรับอาหารและเครื่องดื่ม Recycle glass bottle ขวดแก้วนำมาใช้ใหม่ Reuse plastic bag ถุงพลาสติกที่นำมาใช้ซ้ำ Put rubbish in the bin ใส่ขยะในถังขยะ Recycle newspaper แปรรูปหนังสือพิมพ์นำมาใช้ใหม่ Recycle can แปรรูปกระป๋องนำมาใช้ใหม่ Write on two sides of paper เขียนกระดาษทั้งสองหน้า Save water ประหยัดน้ำ May recycle glass bottle can เมย์แปรรูปขวดแก้วและกระป๋องนำกลับมาใช้ใหม่ What do you do to help our planet? คุณทำอะไรเพื่อช่วยโลกของเรา I recycle glass bottle ฉันแปรรูปขวดแก้วและนำกลับมาใช้ใหม่ I put rubbish in the bin ฉันใส่ขยะลงในถังขยะ Bath อ่างอาบน้ำ Tap ก๊อกน้ำ Electricity ไฟฟ้า Switch off ปิดสวิตช์ Plant พืชปลูก Cut down ตัด ทอนตัด ตัดทิ้ง Dirty สกปรก Clean สะอาด Clean your teeth but turn off the tap ทำความสะอาดฟันแต่ปิดก๊อกน้ำ Have a shower อาบน้ำด้วยฝักบัว Don't have a bath ไม่อาบน้ำในอ่างอาบน้ำ Recycle paper แปรรูปกระดาษแล้วนำกลับมาใช้ใหม่ Reuse the T V ถอดปลั๊กทีวี Switch off the light ปิดไฟ Don't cut down tree อย่าตัดต้นไม้ Write your type ถามและตอบกับคู่ของคุณ Don't throw away recycle อย่าทิ้งขยะ Save plastic bag ประหยัดการใช้ถุงพลาสติก Don't throw away can อย่าทิ้งกระป๋อง The light off side ปิดไฟ Plant tree ผู้ปืผู้ปลูกพืช Recycle paper กระดาษรีไซเคิล You can save คุณสามารถช่วยป่า It make your recycle school dirty มันทำให้โรงเรียนคุณสกปรก You can save My resolution ความตั้งใจของฉัน I need to help our planet ฉันจำเป็นต้องช่วยโลก I'm going to recycle glass bottle ฉันจะใช้ขวดแก้วซ้ำใหม่ I'm going to rubbish in the bin ฉันจะทิ้งขยะลงถังขยะ I'm going to write off side of paper ฉันจะเขียนกระดาษทั้งสองหน้า We I clean my teeth ฉันจะทำความสะอาดฟันของฉัน I'm going to switch off the tap ฉันจะปิดก๊อกน้ำ I'm going to save water ฉันจะประหยัดน้ำ I'm going to recycle can ฉันจะแปรรูปกระป๋องแล้วนำกลับมาใช้ใหม่ What are you going to do คุณกำลังจะทำอะไร Can do something the home to help our planet คานทำบางสิ่งบางอย่างที่บ้านเพื่อช่วยโลกเรา He switch off the side the room เขาปิดไฟเมื่อออกจากห้อง He does not it light outside always to T V and computer เขาไม่เปิดตู้เย็นทิ้งไว้และเขาจะถอดปลั๊กทีวีและคอมพิวเตอร์เสมอ He to side R E T some electricity เขารู้ว่าเมื่ออยู่ในโหมดเตรียมพร้อมพวกเขาก็ใช้ไฟฟ้าด้วย He always to tap. He is not easy water. เขาปิดก๊อกน้ำเมื่อไม่ได้ใช้น้ำ He have a shower, not a bath. เขาอาบน้ำด้วยฝักบัวไม่ได้ใช้อ่างอาบน้ำ He read to เขาจำได้ว่าจะนำสิ่งต่างๆกลับมาใช้ใหม่ด้วย He grab bottle and plastic bag again. เขาใช้ขวดแก้วและถุงพลาสติกซ้ำใหม่ซ้ำอีกครั้ง Six percent on Earth site electricity เขาหกเปอร์เซ็นต์ของโลกคือป่าฝน Electricity are to our planet. ป่าฝนสำคัญมาก ๆ สำหรับโลกของเรา They are home to life all animal. เป็นบ้านของสัตว์ต่าง ๆ มากมาย Monkey, snake, mo and bird and butterfly live in ลิงงูมดนก ผีเสื้อต่างอาศัยอยู่ในป่าฝน Lots of food come electricity อาหารมากมายมาจากป่าฝน Such as chocolate, coffee and banana ตัวอย่างเช่นช็อกโกแลต กาแฟ และกล้วย They we everyday like paper and some come to สิ่งต่างๆ ที่พวกเราใช้ทุกๆวัน เช่น กระดาษและยาต่างๆ ก็มาจากป่าฝน Help to make in and car too. ป่าฝนช่วยทำให้อากาศสะอาดเช่นกัน We can We always but some people are cut down tree in พวกเราจำเป็นต้องมีป่าฝน แต่คนบางคนกำลังตัดต้นไม้ในป่าฝนต่างๆ We can save for พวกเราจะอนุรักษ์รักษาป่าฝนของพวกเรา We live in Layton, but we do not like พวกเราอาศัยอยู่ในเมืองเลตัน แต่พวกเราไม่ชอบที่นั่น It is not a bad to มันไม่ใช่เมืองที่ดีนัก It but like butterfly in and we do not put it in the bin. มีขยะมากมายบนถนนและในสวนสาธารณะ เพราะว่าพวกเราไม่ใส่ขยะลงในถังขยะ We do not save water and they sometimes have a not But เออพวกเราไม่ประหยัดน้ำในฤดูร้อนบางครั้งทำให้พวกเราไม่มีน้ำใช้ในบ้าน We do not plant trees and always hot. พวกเราไม่ได้ปลูกต้นไม้และมันทำให้อากาศร้อนตลอด We do not recycle paper can on and recycle they are on recycle bin. พวกเราไม่ได้แปรรูปกระดาษแก้วและกระป๋องเพราะว่าไม่มีถังขยะสำหรับรีไซเคิล And to there a but on paper และใกล้เมืองก็มีกองขยะขนาดใหญ่ It can bigger every day. มันใหญ่ขึ้นทุกๆวัน We do not we are are going to green. We are going to make Layton แต่ขณะนี้เมืองพวกเราจะเป็นสีเขียว พวกเราจะทำให้เลตันดีขึ้น.